สวัสดีครับเป็นยังไงลูกถามอาการป่วย
เอาทายางดู
ไป
ดีดี เราไม่
ดี
ยังใครแน่ละวะ
ยางจังไหน
แต่ว่าผมน่ะดีแล้วแล่นได้แล้ว
บ่ยางสิเด้ <laughs> มันขึ้นแล้วบ่
เพิ่นไปเพราะว่า
ใช่ครับคีย์บอร์ดตัวใหม่
โอ้มีคีย์บอร์ดตัวใหม่นั่นกันติอาจารย์บาสได้คีย์บอร์ด
โอ้ขอบคุณครับ
อาจารย์ไอ้
ตัวใหม่
คีย์บอร์ดใหม่แม่
บอจอลงวัน
ดีใจด้วยเด้อบ้าน
ขอบคุณครับ
ไปยังก็กุมภาวะยังก็
ผมเพราะว่า
ไปเอาคีย์บอร์ดด้วย
โอ
ไปเอาคีย์บอร์ด้
อยู่กุมภาวะ
อยู่กุมภาวาครับมาอุดรได้วัน
เด้
แม่
แล้วนอนที่ไหน
นอนอยู่ขอนแก่น เอาคีย์บอร์ดตัวเก่ามาซ่อมอยู่ขอนแก่นแต่ว่าตัวใหม่นี่สิเอามางานมาเนี่ย
น้องเบียร์เป็นยังไงล่ะหายดีแล้วบ่
ตอนนี้นั่งอยู่ร้านกาแฟครับนั่ง
ได้แล้ว
ยังบ่ได้ นั่งอยู่นะ อันนี้กันใช้มาตัวให้หัวโพดมาเศร้านะ
ยางบ่ได้ <laughs> ก็จะให้หัวหาย
ไม่ใช่กันใช้แล้วมาตัวให้หัวโพด
มันเลย แล้วสิเหี่ยวแตกอีก
มันเจ็บ
หัวคักเลย เจ้าของเป็นจั่งใดบัดนี้อาการ
แน่ๆนะครับ
แค่นี้แล้ว
ดีแล้วครับดีขึ้นมา
ใกล้ไปคือว่าอัปเดตขึ้นอีก คือว่าอัปเดตขึ้นอีกไอ้บ้าน
อัปเดตอยู่ครับ
อัปเดตนั่นวะ
ครับ
ว่าท่านเห็นล่าสุดเด้อ ใกล้แล้วแล้ว
ล่าสุดท้ายลงแล้วครับท้ายลงแล้ว
บออันนี้น้องอันนี้แล้วก็อิดแล้ว
ก็อีทครับแม่น
พอเห็นแล้วแม่นบ่เหลือแต่ฉาบหรือหยังเนาะ
บอ
เก็บ
ท่านนั้น
ไปแล้ว
ที่นี่ก็ เจอกัน
โอ้ยพ่อนั่นไอ้ก็อิดแล้วมันก็
โอ้ยผมตื่นเต้นโพดมันเร็ว
จับ เออมันเร็วเกินคาด
เพิ่ง2 เดือนเนี่ยแต่ว่าผมคิดว่ามัน3
เนาะ
เดือนแต่ว่าเพิ่ง2 เดือนเอง
2 เดือนมันเร็วเต็มเกินคาดแล้ว
เร็วเร็วโพด
เออ
น้องก็บอกว่ามันไปผ่านมันตกใจเนาะ
ตกใจ มันเร็วเกินไป
มันเร็วเกินไปแต่มันก็ไม่
เอ้ายังอีก
อันเอาไปทั้งคนอีกนะครับ
โอ้
คนที่ขันยางมาก
ยอดใหญ่ ยอมรับ FC หญิงมาก
แม่ฮักจากกรุงเทพก็มา
นะครับ ได้ครับได้ครับครับย่างเข้าไปเบิ่งเลยครับย่างเข้าไปชมเลย พุ่นเข้าไปเบิ่งพุ่นข้างในพุ่นครับ บ่ต้องถอดดอกย่างเข้าไปโลด ดีครับ คุณพ่อโจมา บ่ ไปไหมไป
เดี๋ยวให้เราลงรถก่อน
อ๋อหาบ่หาเสียโจอยู่
บ่ทัน
มาท่านดอก ซาปัน
แม่ค่ะ
น้องนี่หรือว่ามาจาก
มาจากอุดรค่ะขายของ
สาธุสาธุครับผม
ใช่ค่ะขายของเสร็จเมื่อคืน
เป็นพันๆล้านแล้วครับผม
ขายอะไรคะเนี่ย
ขายกระบับ
กะบับไก่ตามชื่อช่องเลย
กะบับไก่
ครับ
ไอ้ที่เขา หั่นหั่นนั่นเหรอ
ครับ
อ่า
นี่คือ ตรงจุดลงทะเบียนนะครับผม
เป็นยังไงค่ะเบื้องแล้วเป็นยังไงค่ะ
มือแรกมากอยู่ป่ะครับ
ยุ่งเหรอค่ะ
มือแรกแบบมีคอนเสิร์ตอยู่นะ
จะอยู่หอดเลิกเลยอะค่ะ
มาจากไหนคะเนี่ย
มาจากน้ำพองค่ะ
น้ำพองคนบ้านเดียวกัน
สวัสดีค่ะ
อยู่บ้านไหน
อยู่บ้านวังเกิงค่ะ
วังเกิง
อยู่บ้านวังเกิง
ผมโมโหจักแบบ
อยู่หลังอำเภอเหรอไหมคะ
อยู่หลังอำเภอ
อำเภอน้ำพอง
เมื่อน้ำพองอ๋อว่าวันเกิงวังเกิงแหม่
วังเกิงวังไข่
วัง
โอ้วังชัยเออวังเกิง
อันนี้อยู่ตลาดน้ำพองเก่าค่ะ
เอามาค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ไปอยู่หลายปีแล้วค่ะ30กว่าปีแล้ว มาเฮ็ดธุรกิจอยู่อุดรเนี่ยค่ะ
ดี
มาขายของอยู่อุดร
จะเริ่มรุ่งเรื่องเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะเป็น
อ่ะเป็นไงแม่เบิ่งแล้ว ขนลุกด้วยนะ
ติดตามช่องไหนได้ค่ะช่องพวกคุณหนุ่ยกับกระบับไก่น่ะ
อ๋อค่ะไก่
อ๋อใจยุ่นว่า
เปิด
กะบับไก่เปิด
ค่ะเบิ่งอยู่เป็น
อุ้ยมีคนเบิ่งอยู่พี่น้องไหม
เดี๋ยวตอนที่เพิ่นสิเฮ็ดมื้อนี้
ค่ะแต่เขามาเบิ่งได้เพราะว่าเพิ่นไปเที่ยวของมาเลยแม่เขามาได้
ตอนที่ดวงที่เพิ่นเฮ็ดพิธีเขามาบ่ได้
ได้
มันก็เข้ามาได้อยู่
เพราะมันยืน
แต่ว่าเฮาก็ เพิ่นก็มีแต่แขกผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะพวกครูพวกพ่อครูพวกทีมงานเพิ่น
เอาอยู่ข้างนอกค่ะ
เออเฮาก็อยู่ข้างนอกนะ
บรรยากาศ
ข้างในเพิ่นก็สิมีแต่พ่อครูแม่ครู
เดี๋ยววันที่17ก็สิไปเบิ่งหนังอยู่เส้นทาง
น่า
เส้นทางขอนแก่น
แม่นเส้นทางขอนแก่นก็สิเบิ่งเส้นทางขอนแก่น
เพิ่นได้ทะลุพันล้านมา เรา
โอ้นี่
ที่เป็น FC ของผู้ใดค่ะ FC สาวน้อย
หันแนวนี่มาแต่ไสแม่หันแนวนี่ โอ้ยให้
รู้สึกยังไงกับ
เราเล่นกับเตาไทยเลยครับ
ครับผม
กระโหลกท้ายหันแนวนะ
มึงเลยเอ้า
กะมีหมอลำไล่คณะเอาไป ขึ้น
เอาจะฟังให้ฟังจะก่อนนี่
เอาก่อนไหนเอาก่อนเดินดงก่อน
ครับผมวันใดก็ได้
เอาเดินดงไทยเลยเนาะพอเขาแล้วก็พอ ข่าวแล้วก็เดินก่อนย้อน บ่ได้รอให้บูซาละบาละเท้ายางเดินขึ้น โกบเดินหินนกภูเขาขันอัศจรรย์กระเสียงกันละกะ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 ลิง
จังหวัดนี้บ่ได้โดนฟังโดนเลย
ผู้ดวงดอกไม้บานบานบานเข้าว่าการใจการกระซับกระซอดเยียนลำเกลือซ้อนเกลือละควายละขิงไข่ของจำปีพ่อพอจำปาเต็มตาผู้สับผู้สอนผู้กะเหลืองเรื่องซองใส
โอ้
จันใดต้
บ่ได้ฟังโดนเลยเด้
แดงเดียละดาดผู้เส้นสำรองตาลเท้าพางดู สองสอตังลำมากสอนหล่อนพวง พันดกกะล้นกะลงเรือล้นเก็บ เอาได้กะบอนสามสีกันผู้แสผู้หนามเพื่อนก็กินแล้วมีเฮง หันแนว
มักหม่องนี้ละ
เอออันแล้
<laughs> หันแนวนะ
ลำเดินดงไทยเลยของหมอลำแมงตับเต่าไทยเลยครับ
อ๋อ
โหไทยเลยค่ะ
ครับ
พ่อชื่อ
ก็เป็นศิลปินหมอลำอีสานของมหาลัยขอนแก่นครับปีนี้เลยครับ
พ่อ
ครับ
ชื่ออะไรนะครับชื่อหยังครับ
อัน อาจารย์สุวิทย์สารเงินครับหรือว่าหมอ้ลำเสียงจอย
โอ หมอลำเสียงจอยครับพี่น้อง
เสียงจอยค่ะบ่จอยเด้บ่จอยเด้
หมอลำไทยเลย บ่จอยแล้วตะกี้จอยครับ
บ่จอยแล้วแต่กี้จอย
ผมก็อยู่ไทยเลยคือกัน
บ่แม่นค่ะเสียงบ่จอย
เขาอยู่ได้เหรอลูก
อยู่ภาคข้าว
อ๋อภาคข้าวกับหมอลำหมอลำเตย
โอ้เพิ่นก็เป็นคนเลยค่ะเนาะแม่น
อ่า
อันนั้นจะเป็นหมอลำแบบไทยไต
ครับ
ของพ่อนี่คือไปทางถึงคือเป็นหมอลำไทยเลยหมอลำตับเต่า
พ่ออยู่พ่ออยู่ได้ครับอยู่ทาลี
หมอลำตับเต่า
อ๋อพ่อเป็นคนเชียงคาน
อ๋อเชียงคาน
เชียงคานพอซุมื้อนี้มีอยู่คณะเดียวก็คือคณะบ้านน้ำพรตำบลปักตงเชียงคานครับ
อืม วันนี้มาร่วมงาน
วันนี้มาร่วมงานในฐานะเป็นศิลปินหมอลำอีสานครับ
โอ
พ่อได้เป็นปี
้
68เนี่ย
อ๋อ
โอ้ได้เป็นศิลปินแห่ง
พ่อ
เป็นศิลปินแห่งชาติเลยนะ
ชาติปี 68ค่ะพี่น้อง
ศิลปินมรดกอีสาน
มรดกอีสาน
ของมขครับ
นี่ค่ะจาก
ของปีนี้ครับ
ของปีนี้
ก็รุ่นเดียวกันกับหลายๆคนอยู่อันอ่าวแท็กซี่ก็แมนครับ
อ๋ออาแท็กซี่
แมนอ่าวแท็กซี่แล้วก็เดือนเพ็ญอำนวยพร
อ๋อ
แล้วก็มี
รุ่นเดียว
เนี่ยก็อะไร ยิ่งยงยอดบัวงาม แล้วก็อย่างหมอลำก่อนนี่ก็อย่างหมอลำสุพัฒน์เสียงทองของขอนแก่นนี้ครับ
ของขอนแก่น
ครับแล้วก็มีอัน พ่อเอก ระเบียบวาทศิลป์ครับกับลำรุ่นเดียวกันครับ
พ่อเอก
<laughs> รุ่นเดียวกัน
อ๋อรุ่นเดียวกัน
อันนี้ก็เป็นคนเป็นรุ่นน้องครับเพราะอาจารย์นี่ก็เกษียณมาแล้ว3 ปีครับแต่ก็เป็นครูครับ
ระดับ ระดับครูครับผม
เป็นอดีตครูโรงเรียนเลยพิทยาคมครับ
โอ้
ครูค่ะพี่น้อง
เป็นคุณครู
อันนี้ก็ครับ
ตอนนี้เป็น
บ่ได้บ่งได้เป็นข้อตัวเองครับเป็นลำแมงตับเต่าของเป็นเครือข่ายมรดกวัฒนธรรมของจังหวัดเลยก็คือสำนักงานจังหวัดเลย
ลองเกินเบิ่งจักหน่อยได้บ่
ฮะ
เดินเกิน
อ๋อช่องนี้ตี
สวัสดีค่ะ
อ๋อ บัดนี้ ท่านเป็นดีใจล้นมาร่วมบุญงาน ท่านไปอ้อยกอ้อก็ย่อคู่กันหมอลำของเฮา มีทั้งเรื่องขายอ้อภาพยนตร์กำลังที่นำเสนอ17 กรกฎาคมก็อย่าลืมไปเบิ่งเด้อขายอ้อลบลูศรัทธาอาท่านเป็นจังใดเท ไปเบิ่งได้ ทุกโรง หันแนว
เลยต้องหันแนว
เนียนครับเป็นอัตลักษณ์ก็แม่ชวีวันบอกว่า ถ้าหลับแล้วหลับเลยได้ครับบ่มีหันแนวบ่เมียน
บ่แม่น โอ้พี่น้อง
เป็นอัตลักษณ์
แค่อ่านอยู่ในโปสเตอร์นี่ก็เป็นหมอลำได้ครับ เฮา
แต่ความจริงแล้วแต่ก่อนเพิ่นก็บ่ได้ใช้แล้วก็ว่าฮันแนวน่ะแต่ว่านั่นแล้ว
นั่นแล้วนั่นแล้ว
พอดี
นั่นแล้วนี่คือจังของอีสาน
อาจารย์เองก็เลย
ทางขอนแก่นเนาะ
เอ๊ะ มันเพื่อสร้างคำนี้เฮาใช้อยู่ว่า ใช้ฮันแนวฮันแนวเนี่ยฮันแนวของภาษาเลยนี่แปลภาษาอีสานว่านั่นละ
นั่นละนั่นแล้ว
อันนั้นก็แม่นแล้วถ้าเป็นภาษากลางก็นั่นแหละ
นั่นแหละ
นั่นละ
อ๋อฮันแนว
ฮันแนวฮันแนว แต่มันม่วนก็กันนะมันฮันแนว
เพราะว่าสำเนียงนี้เป็นสำเนียงตระกูลภาษาหลวงพระบางครับ มันจะมีเมืองเลยมีเมืองลม มีคอนสาน
ฮันแนวแปลว่านั่นล่ะ
มีพม่ามีครับ แมนเบิร์ดครับไล่ไปฮอดอุตรดิตถ์ เพชรบูรณ์ก็มีไล่บ้าน
ภาษาอีสานวันละคำ
เอิ้นว่าตระกูลภาษาหลวงพระบาง
ฮันแนวแปลว่านั่นล่ะนั่นล่ะ
ที่เบา
นั่นล่ะนั่นแหละ
เสียงสูงครับเสียงสูงแต่ว่าเลขแปดที่เขาบอกแปด
เลขแปด
1 2 3 4 5 6 7 8
ภาษาเลย
ไทยเรานี่กินเข่าเป็นบอ
ครับ
ภาษาไทยเลยไทยลมเขาเรียกกินข้าว
กินข้าว
แซ่บแซ่บแซ่บว่าแท้เอาว่าแซ่บแท้แท้แนว
แซ่บแท้แนว
คำว่าแท้แท้แนวนี่แปลว่าอีหลีครับ
แท้แท้แนวอีหลี
สิเอิญบ้านโอ้เสียอีหลีนี่ล่ะสินะมึงหรือเขาจะโอ้แซ่บแท้แท้แนว
แซ่บแท้แท้แนวโอ้ยมันม่วนเนี่ยเนาะ ครับผมพ่อครูครับผม
มาจากเมือง
พ่อครู ศิลปินมรดกโลกครับผม
ครับเราโอเค เอาไทยลูกนี้
พูดภาษา ไทยเลยครับผม ฝากคะแนวฝากคะแนวไว้นี้เลย พี่น้อง <laughs>